กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำ ทำดี ก็คือกรรมดี ทำไม่ดีก็เรียกว่ากรรมไม่ดี กรรมก็ทำได้อยู่สามวิธีสามอย่าง ถ้าทำด้วยกายเรียกว่ากายกรรม ทำกาย กายทำดี วจีกรรมคือคำพูด พูดดี มโนกรรมคือคิดดี สามอย่างนี้ทำดี ทำไม่ดีก็อยู่สามอย่าง กายทุจริตคือกายไปทำไม่ดี วจีทุจริตก็คือวาจาพูดไม่ดี มโนทุจริตก็คือใจคิดไม่ดี ให้เราเข้าใจเรื่องกรรมเนาะ อย่างที่เราได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยคือกรรมดี เราได้สร้างกรรมดีมาวัตปางกร เรามีศีลมีทานมีภาวนา ก็ได้เกิดมาเป็นคน ถ้าไม่มีศีลมีทานภาวนาแล้วก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคน กรรมคือการกระทำ กรรมเก่าและกรรมใหม่ ถ้ากรรมเก่าที่เราเกิดมาแล้วเนี่ย ร่างกายเราอาจจะไม่สมบูรณ์ สติปัญญาเราอาจจะไม่สมบูรณ์ เรียกว่ากรรมเก่าที่เกิดมา กรรมใหม่ ก็คือการสร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดี สร้างด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่แหละ คือเราสร้างไม่ดี อย่างสมมติว่าเรามีโรคมีภัยต่างๆ ปกติร่างกายของคนมันก็มี โรคมีภัยอยู่แล้ว มีปวดหัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาอยู่แล้ว มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามี กรรมใหม่เข้ามาล่ะ คือการกระทำใช่ไหม อย่างเราไปบริโภคสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยก็จะเกิดโทษง่าย เนี่ยคือเกิดกรรม กรรมใหม่ที่เราสร้างนั่นแหละมันก็เกิดผล เกิดผลไม่ดีไป อย่างเราไปดื่มสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเงี้ย พอสร้างแล้วมันก็เกิดโรคเกิดภัย อันนี้ก็เรียกว่ากรรมใหม่ที่เราสร้าง บางทีมันก็ให้ผลเลย อย่างพวก สิ่งมึนเมาต่างๆ สิ่งเหล่านี้ มันจะให้ผลเลย พอเราทำปุ๊บก็ให้เกิดผลไม่ดีทันที ทำให้ร่างกายเรา เกิดโรคเกิดภัย ทำให้จิตใจสมองของเรา มัวเมาขุ่นมัวขึ้นมา เนี่ยในกรรมนี้ บางทีเราทำกรรมดีมานานๆ แต่กรรมดีไม่ให้ผล เพราะว่ากรรมไม่ดียังให้ผลอยู่นะ ทำให้เราต้อง ตกทุกข์ลำบากต่างๆ เรียกว่ากรรม ผลของกรรมก็จะเป็นอย่างนั้น ทุกคน ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือกรรมของใครของมัน เรามีสติปัญญามีรูปร่างหน้าตาอยู่แบบนี้ก็ถือว่าเราสร้างกรรมมาแบบนี้แต่ปางก่อน แต่สติปัญญาของเรา มีอยู่แค่นี้ก็เรียกว่า เราสร้าง บุญสร้างกรรมดีมาแค่นี้นะ แต่ถ้าเราอยากให้มากกว่านี้ เราก็มาเพิ่มเติมเอาเรียนรู้เอา เราก็มาเรียนรู้เอา ถ้าเราเรียนรู้มันก็เพิ่มกรรมดีขึ้นไปหรือว่า มีบุญเพิ่มนั่นแหละ แต่เราทำไม่ดีมันก็เพิ่มไม่ดี อันนี้คือผลบุญผลกรรม บางทีวันหนึ่งทำดีบ้างทำไม่ดีบ้าง บางทีผลไม่ดีมันเกิดก่อน มันเกิดก่อนให้ผลก่อน ก็เลยต้องเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆที่ไม่ดี บางทีก็ทำดี บางทีความดีก็ให้ผลก่อนก็มี มันก็ตามแรงผลบุญผลกรรมที่เราสร้างเราทำนี่แหละ แต่ถ้าเรากรรมไม่ดีติดตัวมาอยู่แล้วเราสร้างกรรมไม่ดีเพิ่มปุ๊บมันก็ให้ผลง่ายขึ้นมา บางทีถ้าเรามีผลกรรมดีคือบุญ เก่าเรามีอยู่แล้ว เรามาทำเพิ่มมันก็ดีขึ้นมาเลย ผลดีก็เกิดขึ้น นะผลดีก็เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่แรง แรงศรัทธาแรงการกระทำของเรานั่นแหละ เนี่ยอันนี้คือ คือกรรม กรรมคือการกระทำ ทำกรรมดีด้วยกายทำกรรมดีด้วยวาจา ทำกรรมดีด้วยใจ ทำกรรมไม่ดีด้วยกายทำกรรมไม่ดีด้วยวาจา ทำกรรมไม่ดีด้วยใจ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดผลให้เราเกิดทุกข์เกิดปัญหา เกิดโรคเกิดภัยได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ ก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราไปตู่คนอื่นก็ไม่ได้เพราะว่า จะให้ผลก็คือผลของที่เราทำ นะผลเราทำมันก็ได้ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็สร้างแต่กรรมดีไปเถอะ กรรมดีด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจเรา อย่างน้อยความสุขทางใจเราก็เกิดขึ้นละ หรือความสุขในทางส่วนรวมมันก็เกิดขึ้นนะ ดูแลวัดวาศาสนาพัฒนาบ้านเมืองก็เกิดความ สะดวกสบายเกิดความเจริญขึ้น